เอาแล้วครับทุ่นจมแล้วครับโอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ ใหญ่ครับผมท่านผู้ชมใหญ่ครับปลาอะไร โอ้ยใหญ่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 โอ้ยตะเพียนครับผม โอ้ยใหญ่ครับเอาแล้วนะครับ ลากไปแล้วนะครับ เดี๋ยว วัดอยู่ครับอยู่ตัวใหญ่ด้วยครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับผม ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรเนี่ย อุ้ยตัวอะไร ปลาอะไรครับปลาอะไรครับ โอ้โหใหญ่เลยนี่ เอาแล้วครับตัวที่สองดึงทุ่นจมครับมาแล้วครับ มาแล้วครับตัวใหญ่ด้วยครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โหปลากระแหใหญ่ครับ โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่กันอยู่ ปลากระโปกครับกินแล้วนะครับไส้เดือน วัดอยู่ครับอยู่ตัวแรกเลยเนี่ยโอ้ยปลาอะไร
ก่อนรับชมวิดีโอกรุณากด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับน้ากบก็กลับมาตกปลาด้วยคันชิงหลิวให้เพื่อนๆชมกันอีกแล้วนะครับ ก็หลังจากที่หยุดไปหลายวันเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากในสัปดาห์ก่อนนะครับน้ำเสียแล้วก็ปลาเกิดการน็อกน้ำนะครับ ทำให้ปลาไม่ยอมกินเหยื่อเลยนะครับ ก็มาสัปดาห์นี้นะครับน้ำเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เลยน้ากบลงเรือมาลองตกที่คลองหน้าบ้านนะครับหมายคลองขวดนะครับ แล้วก็หมายบ่อทรายหลังบ้านนะครับก็ ในสัปดาห์นี้นะครับก็จะรวบรวมการตกปลา2หมายนี้นะครับให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ว่าจะมีปลาอะไรเข้ามากินเหยื่อบ้างนะครับโปรดติดตามรับชมได้เลยครับ
มาแล้วครับตัวแรกด้วย คันตะปิ๋วครับ ตัวแรกครับโอ้ เป็นปลากระแหครับผม ใสสวยเลยนะครับ เอาละครับปลากินแล้วนะครับ ปลากินแล้วนะครับไส้เดือน วัดอยู่ครับอยู่ตัวแรกเลยเนี่ยโอ้ยปลาอะไร
ปลา สร้อย อ๋อ ตัวนี้คือปลา ไส้ตันนะครับนี่ปลาไส้ตันเนี่ยตัวนี้ นี่ครับตัวแรกเลยนะฮะนี่กินไส้เดือนนะครับ ตัวใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ปลากินแล้วครับผม ปลาแป้นครับ ปลาแป้นมากินเหยื่อนี่เองนะครับถึงว่า วัดไม่ค่อยติดครับ ปลาแป้นอีกแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหเจอปลาแป้นกวนครับ ปลาแป้นตัวที่สองครับผม ถึงว่าตะโกกไม่ค่อยเข้านะครับเจอปลาแป้นรบกวนนี่เองนะฮะนี่ปลาแป้นกระจกมาอีกแล้วนะครับตัวที่สองแล้ว ครับตอนนี้ก็เปลี่ยนทุ่นแล้วนะครับทุ่นเมื่อกี้ทุ่นปลายมันหักนะครับมาเปลี่ยนเป็นทุ่นไซส์ใหญ่มั่งนะครับ เผื่อให้เพื่อนๆมองเห็นปลายทุ่นด้วยกันนะครับ ใช้ทุ่นใหญ่แล้วนะครับตอนนี้มีปฏิกิริยา ตอดอยู่นะครับ เอาแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับทุ่นไปแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับกำลังเคี้ยวเหยื่ออยู่นะ ไปแล้วนะครับวัดอยู่ครับอยู่ ปลาตะโกกครับตะโกก โอ้โหหย่อนปุ๊บกินปั๊บเลยนะครับ แต่วัดไม่ค่อยติดนะครับน่าจะเป็นปลาเล็กๆนะครับ เอาแล้วนะครับทุ่นจมยกแล้วนะครับยก อย่างนี้ก็วัดสิครับอยู่ครับ เป็นปลาอะไร เป็นปลาหนามหลังนะครับ ปลาหนามหลังอีกตัวหนึ่ง กว่าจะกินได้ครับตัวนี้ เอาแล้วนะฮะ ตอด ตอดเอาแล้วนะครับ ทีนึงอีกทีนึงทีนี้ให้โอกาสอีกทีนึง มานี่แล้วนะครับ ทีนึงทีนึง ปึ๊บ เล็มเหยื่ออยู่ครับ วัดเลยดีกว่าครับได้ครับโอ้โหตัวปลาอะไรเนี่ย ปลาจิ๋ว มาอีกแล้วครับปลาหนำหลังตัวจิ๋ว โอ้โหฝูงปลานี้มาก่อกวนแน่นอนครับตัวเล็กมาก นี่ครับปลาที่มันมาตอดบ่อยๆนะครับวัดไม่ค่อยติดก็คือตัวนี้นี่เองนะครับ นี่นะครับ เอาแล้วนะครับปลากินแล้วนะครับอยู่ครับอยู่ปลาอะไรหนำหลัง มาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับปลาหนำหลังโอ้โหอันนี้ มารบกวนปลาตะโกกอย่างยิ่งเลยนะครับมาแย่งปลาตะโกกมาแย่งเหยื่อปลาตะโกกนะครับ เอาแล้วนะครับทุ่นจมแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้โหลอยไปแล้วนะครับ วัดครับอยู่ครับปลาอะไร กระแหนี่เองครับ กระแหครับท่านผู้ชมตัวเล็กนะครับ กระแหเล็กครับท่านผู้ชม ปล่อยครับ นี่ได้แล้วไก่แห่ทั้งนั้นเลยวันนี้ อุ้ยใหญ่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 อุ้ยตะเพียนครับผม อุ้ยใหญ่ครับตัวนี้ โอ้โห เพียนครับโอ้โห ไม่ได้เลยตัวนี้ นี่ครับท่านผู้ชมไทยตะเพียนครับ ตัวนี้ หนักเลยนะฮะต้องยกขึ้น โอ้ยเอาจนได้ครับตะเพียนครับไซส์สวยครับตัวนี้ นี่ครับโอ้โห ตัวนี้ โอ้โห งดงามครับผม โอ้โหวันนี้ได้แต่กระแหนะครับวันนี้มาได้ตะเพียนนะครับเป็นตัวที่3นะครับกว่าจะได้ตัวนะฮะนานเลย ไซส์ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ สุดยอดครับไซส์สวยเลยนะฮะ นี่ครับท่านผู้ชมได้แล้วนะครับตะเพียนไซส์สวยเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้โหวันนี้กว่าจะตกได้ตะเพียนนะครับนี่ เข้าเฉยเลยนะครับตะเพียนไซส์สวยครับผม เอาแล้วครับทุ่นจมแล้วครับโอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ ใหญ่ครับผมท่านผู้ชมใหญ่ครับปลาอะไร มาแล้วครับมาแล้วครับใหญ่โอ้ย ไอ้เหี้ยเบ็ดขาด โอ้ใหญ่ครับท่านผู้ชมแต่เบ็ดขาดครับ โอ้ยเสียดาย ปลาอะไรวะเบ็ดขาดเลย คงจะตะเพียนใหญ่ครับใหญ่มากเลยครับงัดไม่ขึ้นเลยครับ โอ้ยเบ็ดขาดเสียดายมากครับ สวัสดีเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับน้ากบออกมาตกปลาที่หน้าบ้านตัวเองอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะตกด้วยคันชิงหลิวเหมือนเดิมนะครับเมื่อวานโดนของใหญ่ครับผม ก็เมื่อวานลองใช้เหยื่อ ขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับ ปลาเล็กๆแล้วก็ใช้เบ็ด ประมาณเบอร์4นะครับตกบริเวณ เนี่ยบริเวณนี้นะฮะนี่ตรงนี้เลยนะครับ โดนของใหญ่เฉยเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรแต่ว่าน้ำหนักน่าจะเกินโลแน่นอนครับ ครับก็อัดไปได้สักพักใหญ่เลยนะครับก็อัดไม่ขึ้นเลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรด้วยไซส์น่าจะเกินโลแน่นอนนะครับ ก็ไม่แน่ใจจะเป็นตะเพียนใหญ่ตะโกกหรือเป็นปลายี่สกหรือเปล่านะครับที่เจอมีตะโกกนะครับปีนี้นะครับที่เจอตะโกกใหญ่แล้วก็ตะเพียนใหญ่มีแน่นอนครับ ดูจากการผุด เมื่อกี้เนี่ยน้ากบเอาเหยื่อลองอ่อยดูนะครับ ตะเพียนใหญ่ขึ้นหลายตัวเลยนะ ก็ เดี๋ยววันนี้ เมื่อวานใช้สายเอ็น8ปอนด์เอาไม่อยู่วันนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็น12ปอนด์ดูบ้างนะครับ เผื่อวันนี้จะโดนของใหญ่อีกนะครับวันนี้ จะไม่ให้พลาดอีกแล้วนะครับโอเคโปรดติดตามรับชมนะครับ ได้มาแล้วครับวันนี้ตัวแรกเลยนะเป็นปลากระแห อุ๊บ เอาละครับปลากินแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ดูทุ่นดูทุ่น ไปแล้วครับทุ่นโดนดึงไปแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับ วัดครับอยู่ครับอยู่ครับปลาอะไรปลากระแห ตัวแรกเป็นปลากระแหครับท่านผู้ชม นี่ฮะมาอีกแล้วนะครับ เป็นปลากระแหครับ เอาแล้วครับตัวที่สองดึงทุ่นจมครับมาแล้วครับ มาแล้วครับตัวใหญ่ด้วยครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โหปลากระแหใหญ่ครับ โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะฮะ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม กระแหใหญ่ครับตัวนี้ ตัวโตเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ ได้ขึ้นมาเป็นตัวที่สองนะครับเป็นปลากระแหทองนะครับไซส์สวยเลยนะฮะตัวนี้ ไซส์ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคครับผม เอาแล้วครับเอาแล้วครับปลาดึงอีกแล้วนะครับนี่ดูทุ่นถอนขึ้นมาแล้วนะครับ วัดสิครับอยู่ครับโอ้โหแต่ตัวเล็ก ตัวเล็กมากเลยนะครับ ติด ปลากระแหไซส์เล็กอีกแล้วนะครับ
กินแล้วครับกินแล้วครับท่านผู้ชมกินแล้วครับ เอาแล้วนะครับ ลากไปแล้วนะครับ ยก วัดอยู่ครับอยู่ตัวใหญ่ด้วยครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับผม ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรตัวใหญ่ครับ อุ้ยใหญ่ครับใหญ่ครับใหญ่ครับท่านผู้ชม ใหญ่ครับวิ่งใหญ่ด้วยเลย อุ้ยตัวอะไร ปลาอะไรครับปลาอะไรครับ โอ้โหวิ่งใหญ่เลยนี่อุ้ยอุ้ยวิ่ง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  โอ้โหตัวนี้ วิ่งใหญ่เลยครับ โอ้โหเป็นปลากระมังนี่เอง โอ้โหวิ่งใหญ่เลยครับตัวนี้ สุดยอดครับ เล่นมันครับตัวกระมังไซส์สวยครับ นี่ครับโอ้โหกระมังไซส์แม่น้ำมาแล้วครับ นี่ครับไซส์เป้งเลย โอ้โหไซส์เบ้อเร่อเลยเนี่ยฮะนี่ฮะ นี่ครับท่านผู้ชม กระมังไซส์แม่น้ำกิน ชิงหลิวนี่โคตรมันเลยนะครับเนี่ย วิ่งน่าดูเลยครับตัวนี้ สุดยอดครับ เข้าแล้วครับกินแล้วครับกินแล้วครับ กินแล้วครับทุ่นจมแล้วครับวัดโอ้โหตัวใหญ่อีกแล้วครับโอ้โหไม่ใหญ่ มันเยอะดีตัวนี้แรงดีมากนะครับไม่ใหญ่ แต่แรงดีมากนะครับนึกว่าใหญ่ เอาแล้วปลากินเลยครับปลากินเลยครับ เอาแล้วนะครับปลากระแห่แน่นอนครับอย่างนี้ ดึงไปแล้วนะครับดึงไปแล้วนะครับทุ่นจมแล้วครับไม่อยู่ครับไม่อยู่ เอาแล้วนะครับชิงหลิว ปลากินแล้ว โอ้ยยกครับยกครับอยู่ครับอยู่ โอ้ยจับตัวได้แล้วไอ้ตัวนี้นี่เองที่กินปลากินเหยื่อ ปลากินแล้วครับผม ทุ่นจมแล้วครับ ทุ่นจมแล้วครับนี่ท่านผู้ชม ได้ครับตัวไม่ใหญ่ เป็นปลาอะไรปลาตะเพียนเล็ก นี่ครับเป็นปลาตะเพียนไซส์เล็กครับ เอาละครับปลากินเลยนะฮะนี่ ถอนถอนถอน ยก อยู่ครับอยู่เป็นปลาโอ้เป็นปลากระแหนี่เอง ตัวเล็กนิดเดียวเอง ปลากินแล้วครับท่านผู้ชม เอาแล้วนะลากทุนแล้วนะครับจม วัดครับอยู่ครับอยู่ เป็นปลาอะไรปลาตะเพียนอีกแล้วนะครับวันนี้ โอ้วันนี้ได้แต่ตะเพียนตัวเล็กครับนี่ตะเพียนตัวน้อยมาอีกแล้วนะครับ ตะเพียนน้อยมาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ
ครับสรุปผลการตกปลาในสัปดาห์นี้นะครับน้ากบตกปลามาตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 20 กันยายนปี 67 นะครับก็ตกมาอย่างต่อเนื่องทุกวันเลยนะครับก็ภาพรวมนะครับถือว่าปลายังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ ปลายังไม่ค่อยกินเหยื่อนะครับก็มีวันหนึ่งนะครับวันที่ 17 กันยายนนะครับ วันนั้นถือว่าปลาเข้าดีที่สุดนะครับซึ่งวันนั้นนะครับมีปลาใหญ่เข้ามากินเบ็ดน้ากบด้วยนะครับเล่นสายเอ็น8 ปอนด์ของน้ากบ ขาดกระจุยเลยนะครับเป็นที่น่าเสียดายนะครับไม่สามารถเอาขึ้นมาให้ดูได้นะครับว่าเป็นปลาอะไรนะครับ ก็สำหรับปลานิลนะครับปลานิลก็ถือว่ายังไม่เข้าเหมือนกันนะครับ ตกมา5วันไม่เจอตัวเลยนะครับก็ตั้งแต่ปลาน็อกน้ำเป็นต้นมาเนี่ย ก็ไม่เจอปลานิลอีกเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องน้ากบ Nakrob Samurai ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย